ไหนทำอะไรกันหึ เจลิน ไหนดูหน้าสิ
Then look, look at the camera.
<laughs>
My finger
Flag.
flag up there.
อือ มานี่มานี่มานี่มา
A ding ding ding, a ding ding ding. I look at me.
ไอ้มังกี้ ว้า
ไม่ว่าตัดเหรอ
ทำอะไร ป้าไปล้างหน้าก่อนลูก ทำไม อ้อยดูซิสภาพ
I for Baba.
ว้าวว้าว
I go to drink. Oh, go.
มานี่ มานี่ลุกขึ้นมานี่ลูก เจลินนั่นเบลเรียกเบลเรียก
Spoon.
เอาถามเบลเดี๋ยวเบลให้น้องช้อนอันนึงลูก ให้น้องช้อนอันนึงหนูได้สองอันให้น้องอันหนึ่ง
ไปให้นั้นน่ะ พ่อ มาให้ในบ้าน มาให้ในบ้าน
เดี๋ยวน้องให้ตรงนี้เสร็จก่อนน้องยังไม่ได้ให้เลยลูก
ทำให้เยอะนะ
เจลิน little bit โอเค ไปทางนู้นบ้างลูก ไป ไป
ไปทางนู้นมั่ง
ไปทางนู้นไป
ไปทางนู้นมั่ง
ไป เอาค่อยๆให้หลิเจลิน ให้ทีละนิดลูกไหนมามิดูโอ้ยให้อาหารปลากันเหรอตักเป็นไหมนะ
อยากเป็น
เจลินตักไม่เป็นนะดิ
ต้องตักเป็นก่อน
ดู โอ้นี่ไง
My wife the fish don't eat food.
Fish don't eat food อ๋อปลาไม่หิวแน่ๆเลย ปลาหิวไหมเอ่ ย
No, she don't come up.
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอลูก
แม่คะหมดแล้วค่ะ
ไม่ต้องเอาอีกนะไม่ต้องเอาอีกเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวปลาเขากินท้องจุกแน่ๆเลยเยอะแล้วลูกเนาะ เราเล่นอย่างอื่นกันโอ้ยเจลินโยนให้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยดูปลาสิดูปลาสิดูปลาสิ
Now why the fish don't eat food?
นั่นนั่นนั่นปลามากินแล้วปลามากินแล้วปลามากินแล้วเจลิน
My last one.
โอ้ปลามากินแล้วปลามากินโอ้ยหมดหรือยังเอ่ย ไม่หมดแล้วเหรอไหนดูซิเจลินดูปลามากินดินั่นนั่นปลามาอยู่ เงียบๆปลามากินแล้วน่ะ
I like baby. มันหิวแน่ๆ
ปลาเหี่ยวแน่ๆเลย
Spider. สันสูงกว่า เธอ ดูนี่สันสูง
ไปอาบน้ำกันได้หรือยังเด็กๆ หืม